สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Invention Journey การเดินทางของการประดิษฐ์ รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังสิ่งประดิษฐ์ และการค้นพบอันยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนโลกของเรา
และวันนี้เรามีเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนวงการวิทยาศาสตร์ แต่ยังทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้กับวงการแพทย์ เธอคือมารีคูรี ผู้บุกเบิกแห่งรังสีวิทยาค่ะ
ชีวิตการค้นพบและผลกระทบต่อวิทยาศาสตร์การแพทย์ของเธอนั้น น่าทึ่งและสร้างแรงบันดาลใจอย่างไม่น่าเชื่อ
เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางอันน่าทึ่งสู่โลกของมารีคูรีกันได้เลยค่ะ
มารีคูรี หรือชื่อเดิม มาเรียสโกดอฟสกา ถือกำเนิดขึ้นที่กรุงวอร์ซอ ประเทศโปแลนด์ ในปีคศ 1867 ในยุคที่โปแลนด์อยู่ภายใต้การปกครองที่เข้มงวดของรัสเซีย
การศึกษาสำหรับผู้หญิง โดยเฉพาะในระดับมหาวิทยาลัยนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ในยุคนั้นมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ไม่รับผู้หญิงเข้าศึกษาต่อ
แต่มารีไม่ได้ยอมแพ้ เธอเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาพี่น้อง 5 คนของครอบครัวนักการศึกษา เธอได้รับแรงบันดาลใจจากพ่อ ผู้เป็นอาจารย์คณิตศาสตร์และฟิสิกส์อย่างมาก
แม้จะเผชิญข้อจำกัดทางสังคมและความยากจน แต่ความกระหายในการเรียนรู้ของเธอก็ไม่มีขีดจำกัด มารีและพี่สาวของเธอบรอนยาได้ทำข้อตกลงกัน
มาเรียจะทำงานเป็นครูสอนพิเศษ เพื่อส่งเสียบรอนยาไปเรียนแพทย์ที่กรุงปารีส และเมื่อบรอนยาเรียนจบและมีรายได้ เธอจะกลับมาช่วยเหลือมาเรียให้ได้ไปเรียนต่อบ้าง
และมารีก็ทำตามสัญญา เธอทำงานอย่างหนักเป็นเวลาหลายปี บางครั้งก็สอนหนังสือให้กับเด็กในครอบครัวเศรษฐี เธอใช้เวลาว่างอ่านหนังสือและศึกษาด้วยตัวเองอย่างจริงจัง ไม่เคยละทิ้งความฝันที่จะได้เรียนในมหาวิทยาลัยเลยค่ะ
ความอดทนและความมุ่งมั่นของเธอในวัยเยาว์นี้ เป็นรากฐานสำคัญที่หล่อหลอมให้เธอก้าวสู่การเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต
ในปีคศ 1891 ด้วยความช่วยเหลือจากพี่สาวบรอนยาที่เรียนจบและทำงานแล้ว มาเรียในวัย 24 ปี ก็ได้เดินทางสู่กรุงปารีสเพื่อสานฝันในการศึกษาต่อ
เธอลงทะเบียนเรียนที่มหาวิทยาลัยซอร์บอน ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางวิชาการที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก และเปลี่ยนชื่อเป็นมารีคูรี เพื่อให้เข้ากับภาษาฝรั่งเศส ที่นี่
เธอได้ทุ่มเทให้กับการศึกษาฟิสิกส์ เคมี และคณิตศาสตร์อย่างหนัก แม้จะต้องใช้ชีวิตอย่างประหยัด และบางครั้งก็อดมื้อกินมื้อ แต่ความมุ่งมั่นของเธอก็ไม่เคยลดลงเลยค่ะ
และในปีคศ 1914 มารีได้พบกับนักฟิสิกส์หนุ่มชาวฝรั่งเศส ผู้ฉลาดเฉลียวและมีวิสัยทัศน์กว้างไกล อย่างปีแอร์คูรี
ทั้งคู่พบว่าพวกเขามีความสนใจร่วมกันอย่างมากในเรื่องวิทยาศาสตร์ และไม่นานนัก ความชื่นชมซึ่งกันและกันก็พัฒนาไปสู่ความรัก
พวกเขาแต่งงานกันในปีคศ 1905 การรวมกันของสองนักวิทยาศาสตร์ผู้เปี่ยมพรสวรรค์นี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
มารีเริ่มสนใจการวิจัยเรื่องรังสีแบคเคอเรล ที่อองรีแบคเคอเรลค้นพบ ซึ่งเป็นการแผ่รังสีจากยูเรเนียม เปียร์ก็ตัดสินใจละทิ้งงานวิจัยของตนเองเพื่อมาร่วมงานกับมารี
พวกเขาทั้งสองจึงตัดสินใจศึกษาธาตุอื่น ๆ ที่อาจมีการแผ่รังสีเช่นเดียวกับยูเรเนียม และนี่คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบครั้งสำคัญที่สุดของพวกเขา
มารีคูรี พบว่าแร่ยูเรเนียมชนิดหนึ่งที่เรียกว่าพิชเบลนมีการแผ่รังสีที่เข้มข้นกว่ายูเรเนียมบริสุทธิ์หลายเท่าตัว
นี่เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมาก เพราะมันบ่งชี้ว่าต้องมีธาตุอื่นที่ไม่เป็นที่รู้จักปะปนอยู่ในแร่นั้น ซึ่งมีการแผ่รังสีที่รุนแรงกว่ายูเรเนียมมาก
พวกเขาสองคนจึงเริ่มกระบวนการสกัดธาตุใหม่จากแร่พิชเบลนซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลและยาวนานหลายปี
ลองจินตนาการดูนะครับ ห้องปฏิบัติการของพวกเขาเป็นเพียงโรงเก็บของเก่าที่ไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนัก และสภาพแวดล้อมก็ไม่เหมาะสมกับการทำงานที่ละเอียดอ่อนแบบนี้เลย
พวกเขาต้องแปรรูปแร่พิชเบลนหลายตัน ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้กำลังกายอย่างมาก ทั้งบดแร่กวนสารเคมี ต้ม และกลั่นสารเคมีซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหม้อขนาดใหญ่
มารีมักจะเล่าว่า เธอต้องกวนหม้อต้มแร่ด้วยไม้เท้าเหล็กขนาดใหญ่เป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อวัน ในขณะที่ปีแอร์ใช้เวลาในการพัฒนาเครื่องมือวัดรังสี
ในที่สุด ในปีคศ 1898 หลังจากทำงานหนักอย่างไม่ลดละ พวกเขาก็สามารถแยกธาตุใหม่ได้สำเร็จ2ชนิดที่แตกต่างกันออกไป
ธาตุแรกพวกเขาตั้งชื่อว่าโพโลเนียม เพื่อเป็นเกียรติแก่ประเทศบ้านเกิดของมารีคือโปแลนด์
และธาตุที่2ซึ่งมีการแผ่รังสีที่รุนแรงและสว่างไสวกว่าธาตุใดๆที่เคยรู้จัก พวกเขาตั้งชื่อว่าเรเดียม ซึ่งมาจากคำว่า radius ที่แปลว่ารังสีนั่นเองค่ะ
การค้นพบโพโลเนียมและเรเดียมนี้ ถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ของวิทยาศาสตร์ รังสีที่มองไม่เห็นแต่เปี่ยมด้วยพลังงานนี้ ได้ไขความลับของอะตอม และนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีที่สำคัญในอนาคต
การค้นพบเรเดียมถือเป็นการเปลี่ยนโลกอย่างแท้จริง ในปีคศ 1903 มารีและปีแอร์คูรีได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ร่วมกับอองรีแบคเคอเรล
นี่ทำให้ MarieCurie กลายเป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ได้รับรางวัลโนเบล ซึ่งเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในยุคที่ผู้หญิงยังไม่ได้รับโอกาสในวงการวิทยาศาสตร์มากนัก
อย่างไรก็ตาม ชีวิตของทั้งคู่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ในปีคศ 1906 โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นเมื่อปีแอร์คูรีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถม้าชน
มารีเสียใจมาก แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ เธอยังคงมุ่งมั่นทำงานวิจัยต่อไป และรับช่วงตำแหน่งศาสดาด้านฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยซอร์บอนต่อจากปีแอร์ทำให้เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้เป็นศาสดาที่ซอร์บอน
และความมุ่งมั่นของเธอก็เป็นผล ในปีคศ 1911 มารี คูรีได้รับรางวัลโนเบลอีกครั้ง คราวนี้เป็นสาขาเคมี จากการแยกเรเดียมบริสุทธิ์และการพิสูจน์คุณสมบัติทางเคมีของธาตุนี้
ซึ่งทำให้เธอเป็นบุคคลแรกและบุคคลเดียวในประวัติศาสตร์ ที่ได้รับรางวัลโนเบลถึง2ครั้ง ใน2สาขาวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างกัน และยังเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ได้รับรางวัลโนเบลใน2สาขาด้วย
การค้นพบของ MarieCurie ไม่เพียงส่งผลต่อความเข้าใจทางฟิสิกส์และเคมี แต่ยังส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อวงการแพทย์ด้วยค่ะ
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 มารีได้นำรถยนต์บันทึกเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ที่เรียกว่า Little Curies ออกไปช่วยวินิจฉัยและรักษาทหารบาดเจ็บในแนวหน้า
เทคโนโลยีรังสีเอ็กซเรย์ที่เธอพัฒนานี้ได้ช่วยชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน และเป็นจุดเริ่มต้นของวิชารังสีวิทยาทางการแพทย์ที่สำคัญมาจนถึงทุกวันนี้
นอกจากนี้เรเดียมยังถูกนำมาใช้ในการพัฒนารังสีบำบัดสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็ง แม้ในยุคแรกเริ่มไม่เข้าใจถึงอันตรายของรังสีอย่างถ่องแท้ก็ตาม
MarieCurie เสียชีวิตในปีคศ 1934 ด้วยโรคไขกระดูกฝ่อ ซึ่งเชื่อว่าเป็นผลมาจากการสัมผัสรังสีเป็นเวลานานตลอดชีวิตการทำงานของเธอ
แต่ผลงานของเธอได้วางรากฐานสำคัญให้กับวิทยาศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่ และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ และผู้หญิงทั่วโลก
เธอยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และความเสียสละ เพื่อความก้าวหน้าของมนุษยชาติอย่างแท้จริงค่ะ
เรื่องราวของ MarieCurie เป็นบทพิสูจน์ว่าความมุ่งมั่นและแรงปรารถนาที่จะค้นพบความจริง สามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้
เธอไม่เพียงจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญผู้ก้าวข้ามข้อจำกัดทางสังคมในยุคสมัยของเธอ
และนี่คือเรื่องราวของ MarieCurie ผู้บุกเบิกแห่งรังสีวิทยาที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ
หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้และความบันเทิงจากการเดินทางครั้งนี้ไปพร้อมๆกับเรานะคะ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวการประดิษฐ์และการค้นพบที่น่าทึ่งแบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Invention Journey การเดินทางของการประดิษฐ์ของเราด้วยนะคะ
เพื่อไม่ให้พลาดการเดินทางครั้งต่อไปของเรา
สำหรับวันนี้โจและแจนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ